สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง itonstartplus นะครับผมวันนี้ผมจะสอนทุกคนย้ายตำแหน่งไอคอนของ Taskbar นะครับจากตรงกลางให้ไปอยู่ทางซ้ายมือนะครับเหมือนกับ Windows 10 แล้วก็ Windows เก่าๆนะครับเนื่องจากอาจจะมีบาง user ที่แบบชอบความกลิ่นอายแบบเก่าๆนะครับผมก็คือตั้งแต่ Windows 10 ลงไปนะมันก็จะมีไอคอนอยู่ทางซ้ายมือมาตลอดนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ยพอมา Windows 11 ใช่ไหมครับมันกลับมาอยู่ตรงกลาง แล้วอยากใช้แบบเดิมๆนะครับผมคือไอคอนของ Taskbar เนี่ยไปอยู่ทางซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับผมก็มีวิธีแก้อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันในช่วงต่อไปนะครับโอเคนะครับตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของผมนะครับผมซึ่งทุกคนก็จะเห็นไอคอน taskbar อยู่ตรงกลางใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยเราจะย้ายไปตำแหน่งซ้ายมือจะทำยังไงนะครับผมก็ขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาคลิกตรง taskbar ว่างๆนะครับผมก็คือว่าให้เรามาคลิกตรงตำแหน่งว่างๆที่ไม่ติดไอคอนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตรงนี้หรือว่าจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะครับคลิกขวาขึ้นมาแล้วให้มันติดคำว่า taskbar setting ขึ้นมานะครับผมหรือจะตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คลิกขวาขึ้นมาเลือก taskbar setting ครับผม จากนั้นนะครับผมให้เรามาคลิกในส่วนของ taskbar behavior นะครับผมเพื่อทำการจัดในส่วนของ alignment นะครับผมก็คลิกหนึ่งทีเพื่อให้ extend ลงมานะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะเห็นในส่วนของ taskbar alignment นะครับผมซึ่งมันจะจัดไอคอน taskbar นะครับอยู่ในตำแหน่ง center นะครับผมตามที่ทุกคนเห็นเลยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการคลิก select ตรงนี้ครับผมแล้วเลือกเป็น left นะครับผมพอเลือกเป็น left ปุ๊บนะครับในส่วนของไอคอน taskbar นะครับมันก็จะไปอยู่ทางซ้ายมือตามที่ทุกคนต้องการแล้วนะครับซึ่งตอนนี้นะครับใน Windows 11 มันก็จะมีให้ย้ายตำแหน่งอยู่แค่ 2 ตำแหน่งแค่นั้นนะครับก็คือ Center กับ Left นะครับผมก็ในส่วนของ Left นะครับมันก็จะจัดไอคอน taskbar ไปอยู่ทางซ้ายมือเหมือนกับ Windows 10 แล้วก็ Windows เก่าๆนะครับผมก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับผมว่าจะสามารถ adapt เข้ากับ Windows 11 ของเครื่องทุกคนได้หรือเปล่านะครับเผื่อใครต้องการอยากจะให้ Taskbar ไปอยู่ทางซ้ายมือเหมือนที่เคยใช้มาใน Windows เก่าๆ ก็สามารถทำได้ตามนี้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมถ้าตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง itonstartplus ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะมาสอนเกี่ยวกับอะไรเนี่ยอย่าลืมติดตามชมได้ที่ช่อง itonstartplus นะครับผมขอไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ